โยมาอยู่กันในเกม FIFA Online สี่ กันอีกแล้ว นะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาแลกเปลี่ยนกันอีกดีกว่านะครับโอเคเพราะว่าไม่มีอะไรทำ ไม่มีอะไรทำก็มาแลกเปลี่ยนกันละกัน โอเค มาเดี๋ยวมาแลกเปลี่ยนกันดูว่าจะเป็นยังไงครับผม งบผมก็ไม่เยอะนะแลกเปลี่ยนก็งบตอนแรกมี พันเจ็ดร้อย นะครับผมก็ใช้ไปหมดเลยเหลืออยู่สามสิบสามล้านเท่านั้น มี พันเจ็ดร้อย นะ ทีมอาร์เซนอลที่ผมจัดใหม่นี่เล่นโคตรมันเลยบอกตรง เล่นมันจริงครับผมยิงอย่างมันนะ เออบางทีมันก็แบบเออเออบ้างนะครับก็ ปกติของเกม โอเคนี่ครับอาร์เซนอลโอเควันนี้เรา มาแลกเปลี่ยนกันนะครับมีผมมีงบอยู่ พันเจ็ดร้อย ก็ไปเสียมาไปซื้อมาซื้อตัวซื้ออะไรมานะครับผมก็เหลืออยู่สามสิบสามล้านนะ ถ้าได้เกิน พันเจ็ดร้อย คือกำไรนะครับผม โอเคงั้นก่อนอื่นเรามาตีบวกกันก่อนดีกว่า ซื้อมาสามตัว ซื้อมาแบบรวมรัดฟอร์ดด้วยนะ รัดฟอร์ดตอนแรกไม่ได้จะมาแลกเปลี่ยนนะรัดฟอร์ดตอนแรกผมจะตีบวกขายนะครับ ผมมี อยู่สองสามพันนี่แหละก็คือตีไม่ติดสักทีผมขี้เกียจ ขี้เกียจตีละผมจะตีขึ้นบวกเจ็ดไงมันก็ตียากเกิน โอเคตีขึ้นบวกเจ็ดมันก็ตียากนะครับผมก็มาแลกเปลี่ยนแม่งเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาตีบวกก่อนแล้วกัน นักเตะครับผมจะมาแลกวันนี้เอ้ยผมตีไปแล้วนี่หว่าเดี๋ยวไปแลกกันก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวผมมีรัดฟอร์ดอยู่นะครับ มา วันนี้ผมมี ไอ จี อาร์ บวกกับ เอส วี พี ก็ได้ห้าข้อเสนอนะครับ มาเดี๋ยวเรามาแลกกันก่อนครับผมรอบแรก ก็เป็นรัดฟอร์ดบวกสามนะครับรัดฟอร์ดโคตรแพง เพราะว่าแมนยูมันชนะไงแมนยูมันยิงครับผมก็เลยแพงเป็นเรื่องปกติ เด็กแมนยูมันก็แพงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว โอเคผมถึงบอกไง เมื่อก่อนถ้าใครตีรัดฟอร์ดขายประจำอะเออถ้าใครมีรัดฟอร์ดสักสิบตัวมาขายตอนที่ราคามันกำลังพุ่งอ่ะโอ้โห โคตรเศรษฐีเลยนะ ตอนนั้นรัดฟอร์ดตัวไม่กี่ร้อยล้านเองพอมันยิงแบบช่วยแมนยูพลิกชนะครับผม ไม่ไม่ถึงกับพลิกชนะหรอกยิงให้แมนยูชนะ แม่งราคาโคตรพุ่งนี่บวกสามแค่พันพันกว่าล้านนะ บวกห้าแม่ง สามสี่พันล้านแล้วอะขายออกด้วยนะ แต่ขายยากครับผม ขายยากแต่ขายออกชัวร์ถ้าได้เป็นคิวแรกอะนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่าอย่าไปพูดถึงแมนยูไม่ได้สำคัญอะไร มานี่ครับผมก็รอบแรกก็จัดไปหนึ่งแปดหกศูนย์นะครับ อันนี้เป็นตัวที่ไม่ได้ซื้อนะก็คือตัวที่ผมเล่นแรงมาแล้วก็มันจะมีการ์ดลุ้นสามถึงหกเห็นปะ ผมก็เปิดได้มาครับผมขายไม่ออกหรอกพวกแบบนี้ ผมก็มันแลกแม่งไปเลย มาเป็นตัวบั๊กนะครับผมแลกไปหนึ่งแปดหกศูนย์ พันแปดร้อยหกสิบล้านรอบแรก จะเป็นอย่างไรโอเคมีแบบ พี เอ็ม ซี มาผมก็สบายใจไปหนึ่งเปราะเพราะว่ามันอาจจะไม่เจ๊งครับผมโอเคแต่บวกแปดที่ตามหานี้ยังไม่มาเลยนะ มาแค่บวกเจ็ดครับผมสูงสุด และมาบ่อยด้วย โอเค ฟิลโจนครับผมแมนยูสองตัวละ เอาแมนยูมาแลกได้แมนยูสองตัวครับผม ฟิลโจนกับเอเรล่า เดอะพอล แล้วก็รูนี่ โอ้โห แมนยูสามตัว เอ็ม ซี ตัวอะไร เชโก้แปดร้อยล้านครับผม โอเค หนึ่งพันเจ็ดร้อยล้านของเราจะสำลิดผลหรือเปล่า ก็ต้องมาดู รอบแรกก็ได้มาก่อนแปดร้อยล้านครับผม เอาไปหนึ่งตัว มาไปรอบสองกันเลยดีกว่า รอบแรกถือว่าไม่บั๊กนะครับผม รอบสองจะเป็นไงก็ต้องมาดู ไป ไป นี่นะครับผมตามนี้ แล้วก็ใส่มันไป อะไรพอเปล่าวะ โอเค ผมกลัวอะไรไม่พอว่ะ ขอแลกแค่เจ็ด เจ็ดนี่กัน เจ็ดข้อเสนอแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เจ็ดข้อเสนอดิ แลกไปเจ็ดตัว เพราะว่าผมกลัวอะไรไม่พอไง ตังก็ไม่พอซื้ออะไรด้วย ถ้าอะไรหมดนะ โอเค งั้นแลกไปเลยครับผม หนึ่งแปด อันนี้เป็นหนึ่งแปดถ้วนนะ มา ใช้แค่เจ็ดอันมันก็ได้สี่ โอ้โห เอ็ม ซี สามอันในสามเพิ่งเคยเจอ <laughs> ก็คือไม่เจ๊งชัวร์แล้ว เอ็ม ซี สามอันในเฮีย ฟานิเตอรอยครับผม แมนยูอีกแล้ว ตัวอะไรมึง ไม่น่าใช่แมนยูอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นไลฟ์ซิก โอเค อันเดรซิวา โอ้ เอ็ม ซี มาสามอันเลย สุดจัด โอ้โห ตัวบั๊กไอสัตว์โจเซ่ซา ตัวแรก ตัวสอง อองลี เจ็ดร้อยล้านครับผม ตัวสามตัวอะไร ลุงเบิร์ก บวกห้านะครับผม เอาลุงเบิร์กดีกว่า อองลี อาจจะขายได้แหละ อองลีมันขายได้แหละ แต่ลุงเบิร์ก stat stat ดีกว่า น่าจะขายง่ายกว่าครับผม โอเค แต่ราคามันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมาก ไก่ขันเลย มา เอ็ม ซี สามตัวเฮียแต่บั๊กไปสองไง นะครับ ลุงเบิร์กร้อยเจ็ดนะ ขายน่าจะดีกว่า แต่อองลีตัวมันคนนิยมนะครับผม มาแลก วี ไอ พี ครบไปแล้วครับผม เดี๋ยวขอตีบวกแป๊บนึง ตีบวกมาดินี่ก่อนครับผม ไปแลกกัน โอเค ต้องตีบวกไหนวะมอดินี่สามปะหรือว่าสี่ โอ้สี่ เฉียเอ้ย ตียากอีกละ มา ถ้าบวกสามเนี่ยมันจะง่ายครับผม เป็นเรื่องปกติ โอเค แต่บวกสี่เนี่ยดิ เรทแค่แบบพันสามพันพันสองพันสามนะผมซื้อมา เพราะว่างบน้อยไง เนี่ยตียาก เดี๋ยวไปเจอกันตอนติด มาครับผมแลกก่อนดีกว่า เฮียมาดินี่พ่อมันตายครับผมบวกสี่ จะตีขึ้นบวกสี่แม่งแตกเป็นสิบรอบละอะไร ผมไม่พอแล้วเนี่ย เอาจริง โอ้โหโคตรเซ็งเลยเกมอะไรวะ โอ้ ขึ้นบวกสี่เนี่ยผมตีเป็นสิบรอบอะไรหมดเลย มาดีตีมิลเนอร์ไว้ก่อนครับผม โอเค ใช้แบบประหยัดสุดๆอะไรใช้แค่เจ็ดตัวพอ มา โอ้อย่างเซ็งครับผมตัวบั๊กนะตีขึ้นบวกสี่แม่งโคตรยาก มารอบนี้ได้แบบธรรมดานะครับ หนึ่งสี่แปดห้า โคตรควายเลยมาดินี่เฮีย โอ้ มา รอบนี้ครับผมไม่ถึงพันห้าแต่มี แอล เอส มา ก็ไว้ใจได้อยู่ หรือเปล่าก็ไม่รู้ แอล เอส นะ เน็ตเวทไง มา เงินเจ็ดร้อยโอเค น่าจะคุ้มครับผมแบบนี้โดอ้วน แล้วก็บูตราเกนโย ก็เงินเจ็ดร้อยคุ้มสุดนะในนี้ โอเค ต้องมาแบบนี้ครับผมต้องมีเงินมาบ้าง ลงทุนไปพันเจ็ดนะครับ มาดูจะคุ้มหรือเปล่า ถ้าเรื่องคุ้มมันคุ้มอยู่แล้วแหละผมว่า โอเค เดี๋ยวผมใช้พวกนี้ละกัน เพราะว่าเผื่ออะไรเราเหลือไง ก็ได้ไปใช้มาดินี่เอา โอเค อันนี้ไม่ถึงพันสี่ขอให้ถึงพันสี่ไป ไม่ถึงพันสี่ว่ะ อันนี้ถึงปะโหหนึ่งสามเก้าเก้า มาพันสี่ครับผมรอบที่สอง ไม่ใช่ดิรอบที่สี่ เป็นรอบที่สองของ วี ไอ พี มารอบนี้พันสี่กับอีกนิดหนึ่งโอเค แบบนี้ก็ลุ้นลุ้นไม่ขาดทุนนะครับ เบลลิงแฮม เพราะว่ามี เอ็ม ซี กับปีอัพมา ปีแลสบวกหนึ่งไอ้เหี้ย เลวานบวกหนึ่งไอ้สัตว์ เฟอร์มิโนบวกห้า สุดอยู่ เอ็ม ซี ซาร่าบวกสี่ครับผม โอ้โห ไม่ว่าบวกห้าวะ ถ้าแบบนี้เอาเลวานคุ้มสุดนะ เลวานเอาไปขายคุ้มสุดนะครับ เพราะว่าเลวานตัวมันขายได้นะ คนเอาไปเล่นแบบ full แบบอินดี้ไง full แบบบาซ่าอินดี้นะครับ เอาเลวานนี่ครับ โอ้โห มา อะไรก็พอเหลืออยู่ แต่ก็ไม่รู้จะพอหรือเปล่า เออ เงินมีอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบล้านละ ก็ได้ไปซื้อเพิ่ม นี่เลวานตัวขายได้นะครับ ขายตั้งไว้เลย ขายต่ำไว้เลยครับผม เรารีบไง กลัว เดี๋ยวมาลองตีกันดูอีกครั้งดิ มันตียากอะไรขนาดนั้นวะ แค่ขึ้นบวกสี่นะ ไอสัตว์ ไอเฮีย เขาไปบวกสิบบวกสิบเอ็ดกันแล้วน้อง กูบวกสี่เนี่ย ไอสัตว์ตัวโง่ๆเนี่ย ยังแตกเลยอะเขาบางคนนะเฮียตีบวกแปดกันหลอดสองหลอดเนี่ย กูบวกสี่เต็มหลอด แตกไม่เป็นท่า มา ตีเถอะ มันเป็นอะไรถึงยากขนาดนั้น ตัวโง่ๆเนี่ยนะ เออ เฮียติดครับผม ขาดอะไรกี่ตัวเดี๋ยวผมไปซื้อมาเพิ่มก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค อีกประมาณห้าตัวแล้วกัน ใส่สิบตัวไปเลย รอแป๊บ เดี๋ยวไปซื้อเลยก็ได้ มันไม่นานหรอก แค่ซื้ออะไร เอ้ย แต่มันเสียเวลา ข้ามไป มา ได้มาเรียบร้อยครับผม อะไร ห้าตัว ใช้เพิ่มไปอีก ร้อยยี่สิบ ครับผม ลงทุนไปเท่ากับ เท่ากับเราลงทุนไป หนึ่งพันแปดร้อย นะ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ โอเค ตีไว้ พันเก้าร้อย เลยก็ได้ ตีแบบเกินเกินไว้ครับผม มารอบสุดท้ายครับผม มาดินี่ ดูดิ ตียากขนาดนี้ครับผม จะมีอะไรดีหรือเปล่า แต่บวกแปดนี่ผมยังไม่เคยได้เลยนะ มาเหอะ รอบนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายนะครับ ก็เป็น หนึ่งห้าสี่ห้าหก เลขสวยอยู่นะ หนึ่งห้าสี่ห้าเก้าศูนย์ แบบถ้วนๆเลยดูดิ โอ้โห ต้องมีอะไรดีละ โอ้ แค่เลขสวยสัตว์ มันก็ไม่ได้มีอะไรดีหรอก มา ต้องมีบ้างแหละ โอ้โห เอ็ม ซี มา โอเค สบายใจไปอยู่ หนึ่งขั้น โอ้โห ไม่มาบอกแปดว่าหลุยส์กุสตาโวครับผม บวกแปดเป็นสิ่งที่ผมตามหาอยู่นะ เอเดอร์มิเลเตา เต่างอย ไป นี่ไง โจโรเนน โจโรเนน เออ ถูกละ มาเวสต์แฮม อาเรโอล่าครับผมแถมเงินหนึ่งร้อยล้าน โอเค เอ็ม ซี เปเล่ โอเคครับผม เปเล่ ตำนานละ มา เอาเปเล่นะครับ บวกสี่ก็ ก็คุ้มอยู่ ก็ ก็เฟี้ยวอยู่ โอเค แต่ก็ไม่ได้มีอะไรดี โห แต่บวกห้าสองพันเลยนะ ไม่ยอมมาบวกห้าไง มาสรุปกันก่อนแล้วกันเงินได้มาประมาณหกร้อยห้าสิบล้านนะครับ ตอนแรก เอ้ย ตอนแรกผมมีอยู่สามสิบกว่าล้านใช่ปะตีไว้หกร้อยก็ได้ หกร้อยล้านบวกกับตามนี้เดี๋ยวไปคิดแบบคำนวณก่อนแล้วกันว่าได้เท่าไหร่ รอแป๊บ โอเค คิดมาเรียบร้อยนะครับผมก็ถ้าขายออกตามนี้นะ ก็คืออันนี้ถ้าขายออก อันนี้ถ้าขายออกสี่ร้อย สี่ร้อย แปดร้อยสี่สิบล้านนะ ผมไปนับแบบไม่นับเศษนะ ก็คือถ้าขายออกตามนี้นะครับ ก็ได้มันทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อย ล้านนะครับ บวกกับเงินที่ได้มาอีกหกร้อยล้านก็รวมเป็น สองพันเจ็ดร้อย ล้าน โดยการลงทุนไปแค่ พันเจ็ด เอ้ย พันแปด อีกซื้ออะไรเพิ่มด้วย ก็กำไร เก้าร้อย ล้านเลยนะ โห ก็ข้อดีคือมันไม่มีบั๊กนะครับ รอบนี้แลก แลกมาห้ารอบไม่บั๊กเลยนะ รอบแรกก็เชโก้ รอบสองลูมเบิร์กครับผม รอบสามเป็นเงินมั้ง รอบสี่ก็เป็นเลวานตัวนี้นะครับ ขายออกนะเลวาน โอเค เลวานคนเอาไปเล่นกันเยอะนะครับ บวกหนึ่งด้วย ขายต่ำด้วยครับผม ตามคิวแรกไม่ต้องกลัว ตัวที่ห้าก็เป็นเปเล่ขายออกชัวร์นะครับ ตัวนี้ โอเค ได้กำไรมาเกือบพันล้านนะครับ ประมาณเก้าร้อยล้านนิดๆ โอเค เก้าร้อยล้านนะครับ โอ้โห ดีที่มันไม่บั๊กเลยนะ แต่ก็บวกแปดก็ยังไม่มานะครับ ก็ยังตามหากันต่อไป โอ้ มันแบบผมแลกมาโคตรนานแล้วนะ บวกแปดยังไม่มา ไม่เคยมาเลย คือห้าพันล้านเนี่ยว่าว่ายากแล้วนะ แต่ผมก็ได้เคยได้แล้วไง ห้าพันสามร้อยห้าสิบล้านนะครับ บวกแปดแม่งยากจริง ยากสัสๆเลย โอ้โห ไม่เคยแบบมีวี่แววที่จะได้เลยนะ บวกเจ็ดมันเป็นเรื่องปกตินะครับ บวกเจ็ดเนี่ยมันมาแบบมาง่ายอยู่แล้ว ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ยากอ่ะ มันมาง่ายนะครับ แต่บวกแปดเนี่ยโคตรยาก หรือของคนอื่นอาจจะมาง่ายก็ได้นะ แต่ผม ไอดีผมอาจจะมายากไง ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับผมประมาณนี้ละกัน ค่อยมาตามล่าบวกแปดกันเหมือน ค่อยมาตามล่าบวกแปดกันอีกดีกว่ารอบหน้า แต่รอบนี้ก็ไม่ได้นะครับ ก็มันจำกัดรายวันอะนะ ถ้ามันไม่จำกัดอะผมมีงบสักหมื่นสองหมื่นล้านนะ สมมติมันไม่จำกัดนะ ถ้าผมมีงบหมื่นสองหมื่นล้าน ผมแม่งแลกไปเลย วันละร้อยรอบอะไรก็ว่ากันไปครับผม ให้มันรู้ไปว่าบวกแปดจะไม่ออก ทีนี้มันจำกัดไง ห้าวันต่อครั้งครับผม แล้วก็ไอ้สิบอันบนอ่ะ สิบรอบบนอ่ะ ผมไม่ค่อยอยากแลกมัน มันไม่ค่อยชัวร์ ห้า ห้ารอบล่างมันชัวร์กว่านะครับ สิบรอบบนไม่ค่อยชัวร์ ไอ้แลกแบบอันธรรมดา เออ โอกาสมีบวกแปดมาไหม ผมก็ไม่รู้นะ โอเค ผมไม่ชัวร์ โอเค มันชั่วอย่างเดียว โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน กำไรเก้าร้อยล้าน คุ้มๆ อิ่มอิ่ม อิ่มหนำ โอเค ไปละ